นี้พาไปเที่ยวอควาเรียมที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าที่นี่เขาเปิดใหม่ไฉไลนะคะกับการปรับโฉมครั้งสำคัญค่ะของอควาเรียมตรังนะคะกับการเปิดแล้วก็ให้ชมค่ะในส่วนของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรัง Trang Aquarium ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดตรังศาสตราจารย์กิตติคุณดรเปี่ยมศักดิ์เมนัสเวชนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นประธานเปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังหรือว่า Trang Aquarium ค่ะ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและคณะผู้บริหารบุคลากรหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตรังตัวแทนภาคเอกชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมสำหรับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังนะคะบริหารจัดการโดยสถาบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังทางด้านของนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยก็ได้กล่าวชื่นชมพร้อมกับให้กำลังใจการทำงานปรับปรุงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังหรือว่า Trang Aquarium ค่ะพร้อมกับเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมซึ่งถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มีความพร้อมที่เดียวของจังหวัดตรังสามารถดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดีอีกทั้งค่ะยังกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งภายในห้องจัดแสดงเทคโนโลยีสารสนเทศโลกใต้ทะเลเทคโนโลยีสามมิตินะคะ มีการจัดโซนแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ โรงพยาบาลสัตว์น้ำราชมงคลตรัง สถานที่ช่วยเหลือรักษาพยาบาลสัตว์ทะเลหายาก เช่นพยูนและเต่าทะเล ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและยังมีการแสดงการให้อาหารเต่าทะเล การแสดงความสามารถของแมวน้ำ และการจัดนิทรรศการพยูนรวมไปถึงหญ้าทะเล เป็นการเปิดการให้บริการสำหรับผู้ที่สนใจ สามารถที่จะเยี่ยมชมได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ